พามาชมตะขบยักษ์ค่ะ ดูลูก หวานด้วยนะคะ แต่ต้องเก็บดำๆแบบนี้ หวานหวานแล้วก็เนื้อเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าดกแบบว่าอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ต้องฉีดยาด้วยนะคะ
ไม่ฉีดยาเลยเนี่ย
ไม่ฉีดแล้วก็ไม่มีแมลงกวนเหรอ
ไม่มีไม่เห็นมีเลย
ไม่มีแมลงกวนใช่ไหม
ไม่มีเนี่ย
โอ้โห
จะดูเลยเนี่ยถ่ายข้างบนนี่ไหมลูกใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตาย
มันเนี่ยลูกเบลอเลยเนี่ยเห็นปะ
ไหนอ่ะ โอ้โห
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่เก็บไปแล้วไงถ้าไม่เก็บนะโอ้โหดำเลยดำเลย
เอ้โอ้โหนี่ ตายยังไงจะกินหมดด้วยนะ <laughs> โอ้ย
เห็นไหม
เยอะมาก ตะขบยักษ์
เนี่ยดูลูกเลยมันขนาด
ต้นใหญ่มาก
ยังเขียวยังใหญ่